อันนี้จะเป็นดอกไม้ริมรั้วบ้านคุณยาย ส่วนใหญ่บ้านบ่มีเขาเอิ้นว่าดอกหวานเด้ ดอกหวานสี่ทิศบ่ อยู่ข้างหัว แต่มันสิออกดอกช่วงนี่แหละ หลังเมษา อยู่ข้างรั้วบ้าน สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องพวกปลายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนบ่ายสองโมงยี่สิบห้านาทีหมักม่วงอยู่บ้านคุณยายกำลังสุกกำลังหล่นแต่ละมื้ออันนี้จะเป็นมะม่วงเอิกล่องเนาะมะม่วงเอิกล่องแต่มันสุกแล้วหล่นมื้อละห้ามื้อละสิบอยู่หล่นซุมื้อถ้ามันหล่นลงด้านนอกงัวกินมะม่วงเอิกล่องนี่เห็นบ่อุ๊ยอันนี้หมากดิบมันหล่นมันเริ่มสุกหลายแล้วหน่วยได้แก้มแดงๆนะสุกเด้นี่นี่คือหน่วยนี่นะเห็นบ่สุกแล้วนี่มันบวมแล้วเดี๋ยวก็หล่นสุกแล้วหน่วยนี่เด้สะหน่วยนี่ยังก็เป็นหลายอยู่เนาะม่วงอึกหล่องนี่ดกสู่ปีรอบๆบ้านต้นม่วงหลายเป็นยี่สิบต้นมีอยู่ทุกมุมทุกแจหัวเบิ่งแน่ต้นนี้สิเป็นมะม่วงหอมเนาะหน่วยน้อยๆอืมมันหล่นนี่แต่มันบ่เละเด้มะม่วงอันนี้น่ะมันสิเนื้อแข็งๆแต่ว่ามันสุกเนาะมะม่วงหอมแต่ว่าเนื้อมันบ่หลายนี่เบิ่งแน่เวลาลมๆมันก็หล่นอันเนี้ยมันสุกเด้มันสุกแต่มันบ่ค่อยเหลืองเนี่ยมันแก้มแดงเคิ่นมะม่วงหอม มันสุกแล้ว อันนี้มะม่วงกระสอ มะม่วงกระสอ อันนี้มันก็สุกแต่มันบ่ทันหล่นนั่นเห็นบ่ ว่าแต่เอาไม้ตอ มันเหลืองแล้ว อืมหล่นมันแล้ว อืม สุกแล้ว นี่ อันนี้ก็ต้นม่วง อืมสามต้นสี่ต้นนี่ ต้นม่วงม่วงกระสอ กอหน่อไม้คุณยาย มันแห้งบ่ได้โหดมันเลยบ่ออกหนอออกแหนง เนาะ อันนี้ออกแหนงอยู่ แหนงหน่อไม้ มีแหนงอยู่ นี่ แหนงหน่อไม้ หน่อไม้กิมซุง อันนี้ก็ต้นมะม่วงแก้วแต่มันเริ่มแก่เริ่มสุกแล้ว โพดโพมะม่วงสุก อยู่หลังอันร้านสาวแสงนี่ก็หล่นปกเปกปกเปกอยู่ แต่ละมื้อ เป็นจั่งใดแสง เฮ้อยังบ่หาย
ยังไอเอาหกแหก
นางยังบ่ได้ดีเด้พี่น้องยังบ่ได้เซาอยู่ หวัดหนัก
ลงคอ
ว่าสิมาเล่นนำหลานฮะบ่เห็นสงสัยอั่นเขาไปหาหมออีกบ่หรือจั่งใด
เห็นขี่รถออกมาหันนะ
แต่คือบ่เห็นไผเนาะ สงสัยพาหลานน้อยไปหาหมอหรือจั่งใด เพราะว่าตอนเย็นเมื่อคืนนี่ว่าเป็นไข้ไข้ขึ้นว่าซั่น หลานน้อยก็เป็นไข้มา อาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว ไข้หวัด มื้อก่อนก็ไปหาหมอ บ่าวหมีก็คือจังหวัดเศร้าเด้ บางมื้อผัดกลับมาเป็นหวัดอีก บางมื้อก็รู้สึกว่าหาย อืม
บางมื้อก็เศร้าบางมื้อก็หนัก
เป็นบางวัน สาวแสงน่ะยังหนักอยู่ ฉีดยาเบิดหกเข็มยังบ่เซากินยาแล้วก็แล้ว
กินยา
มื้อวานนี่ปิดร้านติ
เด้อเค้ก
ปิดร้านทำเค้ก
ตอนเช้าไปลงตลาดแต่ตีสี่
ก็เลยปิดร้านมื้อนี้เปิดปกตินะจ๊ะ แต่ว่าแม่ค้าก็ยังสู้ไหวอยู่
สู้ชีวิตจ้ะ
สิปิดร้านก็บ่ได้ อากาศมื้อนี้ก็
บ่ฮ้อนปานใด
ทรงๆมืดฝนทรงๆแดด แต่พอค่ำมาช่วงบ่ายเนี่ยมันจะมืดฝนเด้ เมื่อวานนี่มืดมาน่ะฟ้าแตกฟ้าฮ้อง คิดว่าฝนสิตกแต่ว่ามันตกเขตอื่นเนาะ แต่ว่าทางบ้านบ่มีมิดซีรี มืดก็มืด ว่าสิตกก็บ่ตก สวรรค์บ่ได้มาขายอันนี้บ่
มื้อนี้เราบ่ได้มา วันนี้ไม่ได้ขายจ้า คนเริ่มอยากซาแล้วได้ฝนตกนะ <laughs> มีกบมีเขียด
บ่มันงานหลาย
กินนั่นกินนี่แหละเดี๋ยวนี้นะ
ช่วงนี้ เสียงทึมๆนี่ก็มีงานอีกเลยพี่น้องอยู่ในบ้านนี่ กินกันเบิดมื้อเบิดคืน
สามสาม
งานเปิดร้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่ งานวันเกิดอำมาลาเมื่อคืนก็ได้ข่าวว่าสอดแจ้ง แต่บ่มีบ่ได้กินบ่ได้อยู่นำดอกเมื่อนอน บ่ไหวเนาะ สู้บ่ไหวร่างกายร่างกายสุขภาพบ่ค่อยดี ถึงว่าบ่เป็นหยังก็บ่ค่อยได้กินหยังนำเขาดอก บ่บ่ค่อยได้อั่นอยู่แจ้งนำเขาดอกเนาะ นี่ดอกกล้วยไม้บ่มีปลูกมาสามปีบ่แม่นสามหรือสี่ปีห้าปีแล้วบ่นี่ นี่กำลังออกซ่อดอก ดอกไม้ป่าพี่น้องดอกกล้วยไม้ป่าเอามาจากต้นอ่าต้นจิกเนาะมันอยู่ตามต้นจิกต้น อันนี้น่ะต้นหว้าอันนี้ดอกสีชมพูนะกำลังออกซ่อดอกนี่นี่เอามามัดไว้มันก็รากมันก็ไปตามนี่นี่ตัวนี้เกิดใหม่ก็ออกดอกคือกัน นี่ออกซ่อดอก
ออกเด้เดือนผู้ใดมันเดือน
เนาะ เดือนพุ่นเดือนหน้าพุ่นมันสิบาน
เดือนวันบานนะเดือนหก
อืมอีกสองเดือนสามเดือนก็สิได้บาน มันใหญ่ซ่า จักมันพันธุ์หยังเนาะแต่มันเป็นอัน
งาม ตัวนั้นหอม
กล้วยไม้ ไม้ป่า แต่ว่าดอกสีชมพู แต่ใบใบใหญ่ อันนี้อยู่ในต้นขามเนาะ แต่อันนี้เป็นกล้วยไม้ดอกสีชมพูคล้ายๆกัน แต่ว่ามันสีหอมกว่า อันนี้ใบมันแบบใบเรียว นี่กำลังออกซอคือกัน แต่ดอกคล้ายๆกันสีชมพู แต่คนละสายพันธุ์ นี่ ออกซอดอก นี่ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละออกซอดอกนี่ ยังบ่ทันบานอยู่ บานก็เดือนเดือนหน้า นี่ อันนี้ก็ออกซอดอก มัดติดไว้ รากมันก็เดินเอง วันนี้นางก็เปิดร้านปกติ ดอกขามออกดอกเป็นเต็มต้นพี่น้องดอกมันหล่นกองอยู่ ดอกขาม มะขามส้ม แต่ดีแต่บ้านคุณยายต้นไม้หลายเนาะ ต้นขามต้นม่วง ต้นมะขามต้นมะขามมะขามมะม่วงมะม่วงพุ่น รอบๆสวน อ่างป่าก็มีแต่ดอกมะขาม ป่าหลายหลาย อยู่หลังร้านสาวแสงก็มีแต่ต้นม่วงเด้ อันนี้ก็มะม่วง มะม่วงฟ้าลั่นบ่ แต่ว่าเป็นบ่ดก อันนี้มะม่วงเอิกล่อง อันทั้งพุ่นก็มะม่วงเอิกล่อง ออกลูกเบิดแล้ว มันสุกแล้วมันเริ่มหล่นอยู่ นี่ กินน้ำบ่ทันช่วงนี้ มะม่วงหลาย ม่วงเอิกล่อง อันโซนทางนี้เป็นม่วงแก้วอีหลังบ้าน กระดกเนาะ แต่มันสุกแล้ว แก่แล้วพูน อยู่ข้างบนกันหลายเนี่ย แต่อยู่ข้างพุ่นก็มี มะม่วงอะหลายโพด เมื่อวานนางก็ปิดร้าน รับออเดอร์เค้กเฮ็ดเค้กอยู่เบิดมื้อ ที่ผ่านมานางเป็นไข้นางก็เลยบ่รับ เนาะ นี่เริ่มมีเค้กขายแล้ว เค้กกล่องละยี่สิบบาทเนี่ย มีทุกหน้า สตรอเบอรี่ฝอยทองบลูเบอรี่ นางเฮ็ดเองนี่พี่น้องจ๋า กล่องละยี่สิบ อืม อันนี้ก้อนละเท่าไหร่ก้อนละแปดสิบบ่ เค้ก มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงม่วงหล่น มันลมมาอีกแล้ว มะม่วง อืม มะม่วงแก้ว มันแก่เริ่มแก่แล้วเด้ อืม ตำๆย่างลอดไปลอดมา อืม เป็นพวงเป็นพวงอืม มื้อนี้สิว่าร้อนก็บ่ร้อนเด้มันมืดฝน มะม่วง เก็บมาแต่ว่าบ่มีผู้กิน พออยู่นาก็เต็มกะละมังอยู่
เมื่อถ้าเอากล้วยแล้วก็เรา
มื้อก่อนคุณยายอั่น เลากวนเฮ็ดมะม่วงแผ่นอยู่ เนาะ อันนี้ก็หล่น หล่นเทื่อละห้าเทื่อละสิบ
มื้อเช้านี้จักไผมาต่อยแต่ดึกพู้น พุงใหญ่
ม่วงหล่องนะ
เออ เห็นเขาตั้งไว้บัดสวยมากก็เห็น
ให้เขาเจ้าเอาไปกินโลด
สนใจบ่
เป็นไงแสงมันนี่เงียบอยู่บ่
ก็บ่เงียบปานใด
ก็พอได้ขายอยู่นำเรื่อยๆ
มันมืดฮ้อนปานใดเดะ
อืม พวกมื้อนี้มันบ่ได้ร้อน เนาะ
มีขายปั่นทุเรียนจ้า
ปั่นทุเรียนนางก็มีขายนะจ๊ะ แก้วละห้าสิบบาท ทุเรียนซื้อมา กล่องละสามร้อย สี่ร้อย แทบสิบ่ได้กำไรอ่ะ
กำไรน้อยหนึ่ง
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ว่าสิมาหาหลานหน่อยแต่ว่าบ่เห็น บ่แม่นพากันไปหาหมออีกแล้วบ่